นี่ของใครบ้างเนี่ย
ของพี่มุ้ยอันนั้นข่อยเล็ก
เนี่ย
ข่อยเล็กหมดเลยถุงใหญ่อ่ะ
ร้านนี้อ่ะ
ของพี่มุ้ย
ของพี่มุ้ยเหรอ
อ่ะใช่ใช่
แดกแม่ง อย่าบอกเขานะให้เขากินให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะแอบเขาเคยกินของผมจำได้ไหมพี่มุ้ยจำได้ไหม
จริงเหรอ
ว่าพี่กินของผมมาตอนนั้นน่ะ ผมกำลังรับลูกค้าอยู่พี่เปิดกินหมดเลย แล้วผมทำไงผมกินไม่ได้พี่มุ้ย
อะไรวะเนี่ยผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้นนี่ดู พี่มุ้ยดู อือหือ
เฮ้ยมึงกินของเขาจริงเหรอเนี่ย
จริงจริงเลย
เขาหิวข้าวอยู่หรือเปล่า โอ้โหสัตว์คำที่สองเป็นไง
อืม อืม อืม
เก็บด้วยเหรอ แล้วช้อนมันเปิดเลย เช็ดช้อนให้ด้วยอ่ะ
อืม ทำผมไว้อะ
จริงเหรอ
เออ
เยมุ้ยเนี่ยนะ
ถูก
หัวหน้าเก่ากูนะมึง
โอ้ย บังอาจเลย
อ้าวเฮียแล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ย
ให้เขากินให้เสร็จก่อน กินเสร็จก่อนค่อยส่งให้เขาคลิปเนี้ยเป็นสัญญาณเตือนนะครับพี่มุ้ย ของจริงผมอะ เดี๋ยวผมไปนั่งกินด้วย
พอนะ
โอเค